เอาดิมาดิต่อให้เลยเนี่ยเอาอะไรมานะไอ้สิบสี่เหรอ นี่ถอยหลังยิงเลยเป็นไงล่ะเออพี่โหดหรือเปล่าพี่ถอยหลังยิงเลยแตก <laughs> บีสิบเจ็ดหรือเปล่าวะ เอาดิโอ้โห บีสิบเจ็ดบางเลยนะผู้ชม นี่ยิงคาเรือเลยใครไม่รู้สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผม วันนี้ผมจะพามาเล่นคอปเตอร์ Apache นะครับผมซึ่งมันเป็นคอปเตอร์ที่ใช้ Robux เติมเอานะผมจำราคาไม่ได้มันเท่าไหร่วะ เนี่ยแน่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยเหรอมันราคาแพงขนาดนั้นเลยเหรอผมเคยรีวิวไปแล้วนะประมาณผมทำไปสาม สาม อี พี ใช่ป่ะเกี่ยวกับ Apache นะคือตอนนั้นมันมันยังไม่โหดเท่าไหร่นะแต่ผมก็ว่ามันโหดแล้วนะท่านผู้ชมมันเป็นเครื่องบินที่แบบคอปเตอร์ที่แบบมี missile ที่ล็อกเป้าได้นะท่านผู้ชมบอกเลยว่ารอบนี้กลับมามันกลายเป็นปีศาจนะท่านผู้ชมมันโหดมาก มันโหดกว่าเครื่องบินรบทุกลำใน map นี้เลยอันนี้ผมพูดจริงๆผมไม่ได้กวนอะไรเลยนะผมพูดจริงๆเนี่ยเห็นป่ะ ท่านผู้ชมสมมุตินะผมจะยกตัวอย่างพวกเครื่องบินอะไรเนี่ยเนี่ยต่างๆเนี่ยไม่สามารถสู้มันได้สักลำเออนะประมาณนี้ มันโหดจริงๆอันนี้ผมไปลองเล่นมาแล้วก่อนมาอัดคลิปนะครับผมท่านผู้ชมอันนี้เป็น ไอ ดี ของน้องน็อตนะเขาส่ง ไอ ดี มาเขาบอกว่าพี่มันโหดมากพี่พี่ต้องเอาไปเล่นแล้วพี่ต้องเอาไปทำคลิปแล้ว ผมก็ได้ ไอ ดี มาแล้วน้องเขาก็ให้มาแล้วผมก็จะลองมาเล่นว่ามันโหดจริงหรือเปล่าลำนี้นะท่านผู้ชมลำที่อยู่บนหัวเนี่ยไม่ใช่นะ <laughs> โอเคนะครับผมก่อนไปดูว่ามันจะโหดจริงหรือเปล่านะก็ฝากกดไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ได้ไหมครับผมนะขอหนึ่งร้อยไลค์สำหรับความโหดของ Apache Apache หรือ Apache วะผมเรียกชื่อไม่ถูกก็ขออภัยนะ Apache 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 เอออะไรก็ช่างมัน <laughs> นี่นะครับผมมันเป็นหน้าตาแบบนี้นะโอเคผมพูดมาสนานแล้วนี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่ลำนี้นะ skin มันจะไม่มีลายอะไรเลยนะมันจะมีแค่สีเฉยๆใช่ปะ แล้วก็การอัปเกรดน้องเขาอัพสุดแล้วนะท่านผู้ชม missile อะไรเพิ่มเติมนี่น้องเขาก็ใส่เต็ม max เลยนะ ดูกระสุนมันนะกระสุนระเบิดแบบ โอ้โหแบบเต็ม max อะเต็ม max <laughs> ยิงแบบไม่อั้นนะแต่มันก็น่าจะกี่นัดวะประมาณร้อยห้าสิบนัดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะแล้วก็ missile นะท่านผู้ชม missile ล็อกเป้าด้วยนะเอ้ยไอ้นี่อะไรเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ยิง missile ผมจะยิงกระสุนธรรมดาก่อน นี่ missile ล็อกเป้าเมื่อกี้ขนาดยังไม่ทันล็อกเป้าเลยนายร่วงแล้วเหรอโคตรพลิ้วท่านผู้ชมมันโหดมากเลยนะโหดกว่า เอ็ม ไอ ยี่สิบแปดอีกเว้ยเอออันนี้ เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ท่านผู้ชมเครื่องบินยักษ์เครื่องบินใหญ่แล้วไงอ่ะผมเอามาไล่ยิงได้ไหมเนี่ยไล่ยิง เอ ซี หนึ่งสามศูนย์ท่านผู้ชมดูดิไล่ยิง เอ ซี หนึ่งสามศูนย์น่ะถึกมากแล้วไงอ่ะมันถึกที่สุดในเกมนี้แล้วนะเครื่องบินลำนี้นี่ เอ ซี หนึ่งสามศูนย์เนี่ยเราจะไล่ยิงมันแบบ นี่แบบง่ายๆแบบชิวๆท่านผู้ชมรอดูได้เลยมันจะแตกภายในกี่วิมะเนี่ย ดูดิ ไล่ยิง เอ ซี หนึ่งสามศูนย์แบบสบายๆเลยนะเอ้ยท่านผู้ชมดูดิผมยิง เอ ซี หนึ่งสามศูนย์จะแตกแล้วนี่ นี่เจ้าของมันอยู่นี่เฮ้ยอันนี้อันนี้ใครนี่จะไปเก็บ airdrop ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ไม่ให้ไปจะไปเก็บ airdrop ใช่เปล่าโอ้ท่านผู้ชมดูดิยิงแบบล้างผลาญกันเลย <laughs> เราจะรักษา airdrop ไว้ไม่ให้แกเก็บหรอกโอ้มันจะเข้าไปเก็บได้นะผู้ชมดูดิจะเข้าไปเก็บ airdrop ผมจะไม่ให้เก็บผมจะยิง เอ๊ะทำไมนี่เรียบร้อยไม่รอด <laughs> จะไม่ให้แกเก็บ airdrop หรอกอู้ท่านผู้ชมผมไล่ยิงแบบสบายๆอู้มีเครื่องบินบอกเลยปากหวานหวานปากกันเลยทีเดียวอาหาดูดีดูดีไล่ไล่ไอ้ไอ้นี่ไปไล่ยิงชาวบ้านเขาทำไมไปไล่ยิงชาวบ้านเขาทำไมเรียบร้อย นี่ บอกเลยมันมากท่านผู้ชม อี พี นี้นะโคตรมันเลยเอาดิเอาดิวิ่งหนีไปไหนเรียบร้อยเก็บหมดท่านผู้ชม <laughs> บอกเลยผมจะครองเซิร์ฟบอกเลยวันนี้ อันนี้เครื่องบินรบอะไรนี่ไม่กลัวไม่กลัวมาดิ Spitfire เหรอ ไม่กลัวหรืออะไรวะผมจำชื่อมันไม่ได้ลำนี้โอเคเรียบร้อยอ้าวลนลน ท่านผู้ชมอะไรนี่ เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก มานี่ ไปไหน เอฟ สิบหก อ้าว เอฟ สิบหก มาไหนอะ มาทำไมอะจะมาปล้นเหรออันนี้จะมาปล้นชาวบ้านโอ้ โอ้ไม่ไม่ไม่อุ้ยท่านผู้ชมผมโดน missile โอ้ผมต้องรีบหลบใช้ความเร็วหลบให้ได้โอเค เอฟ สิบหก ยังหนีเราท่านผู้ชมดูดิเขากลัวเราขนาดไหนอ่ะท่านผู้ชมคิดดูดิ โอ้ไม่ผมโดนอะไรล็อก เอาดิ เอฟ สิบหก ผมล็อกเป้ามันไม่ได้โอ้ไม่ เฮ้ยเอาดิ ล็อกเป้าล็อกเป้าอยู่ท่านผู้ชมเอาไหมเอาไหม อุ้ยมันแตกแล้วมันโดน เอส ยู สี่สิบเจ็ด มาดิ เอส ยู สี่สิบเจ็ด ก็ไม่กลัวบอกเลยจังหวะนี้เอาดิเอาดิไปไหนอ่ะจะล็อกเป้าแล้วนะจะล็อกเป้านะจะล็อกเป้านะไปไหนนะจะล็อกเป้านะ <laughs> เอ้ยมันยิงพลุออกมาว่ะมันยิงพลุมันยิงพลุเราก็ยิงพลุดิ มันยิงพลุเราก็ยิงพลุดีนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยิงพลุหรือเปล่าถ้าผมยิงไปนัดนี้โอเคเอาใหม่ครับผู้ชมเราต้องยิงแบบประหยัดยิงทีละนัด นี่แล้วผมเอามันโดดมันถึงกับโดดหนีเห็นไหม เอส ยู สี่สิบเจ็ด <laughs> มีสู้ดิ เอส ยู สี่สิบเจ็ด ยังกลัวนะท่านผู้ชมดูดิโห เอาดิเอาดิมันโดดลงฐานใช่ไหมเนี่ย อ้าวสงสัยรีตัวหนีแล้วโอ้โหอะไรวะ มันสู้ได้ทุกอย่างเลยนะเว้ย เอ้ยสวัสดีคอปเตอร์ไปไหนอ่ะ ยิงไปไหนอ่ะ ไม่คุยกันหน่อยเหรอ ไม่คุยกันใช่ไหมไม่คุยกันก็ยิงเลยดิ นี่นี่ไม่คุยกันใช่ไหม <laughs> ไม่คุยกันก็ยิงเลยดิ <laughs> เฮ้ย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 เอาดิเอาดิเอาดิยิงจนบ้านแตกดิเรียบร้อยได้คิว <laughs> ผมโคตรมันเลยนะผู้ชมเอาอันนี้อะไรนี่ เฮ้ยอันนั้นใครอะสาดกระสุนมาเยอะเลยท่านผู้ชมใครเนี่ย เฮ้ยเทโลไบเออเทโลไบเออมานี่ อุ้ยยิงยิงยิง <laughs> เฮ้ยมันจะล็อกเป้าเราปะเนี่ยให้แต่รถคันนี้ทำไมมันถึกอย่างวะ ถึกอย่างวะถึกอย่างวะ ถึกอย่างวะ นี่นี่ <laughs> ยิงรถไม่แตกแต่ได้คิวคน <laughs> ไอ้นี่ใครเนี่ยจะมาปล้นธนาคารเหรอ เองจะมาปล้นงั้นเหรอไม่ให้ปล้นเป็นคนไม่ดีนะเนี่ยมาปล้นทำไมเนี่ยยิงไปเลย <laughs> เอ้ยท่านผู้ชมผมโคตรชอบความเร็วมันเลยท่านผู้ชมโคตรพลิ้วเลยนะ เอ้ยท่านผู้ชมผมเจอ เอ ซี หนึ่งสามศูนย์อีกแล้วว่ะแต่ผมขี้เกียจยิงมันไป นี่ missile ล็อกแล้วล็อกแล้วพลุหมดแล้วใช่เปล่าพลุหมดแล้วใช่เปล่า ยิงมันท่านผู้ชมดูดิเรียบร้อย <laughs> แตกคาฐาน มันน่าจะลงฐานตัวเองนะ อันนี้อะไรนี่อันนี้อะไรอันนี้ก็ทำอะไรกันชุมนุมอะไรกันชุมนุมอะไรกัน ชุมนุมอะไรกันเรียบร้อย <laughs> เอ ซี หนึ่งสามศูนย์แล้วไงอ่ะนี่นี่ยิงแตกให้หมดไม่กลัวหรอกเอาดีถึกแล้วไงอ่ะ อุ้ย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 ผมโดนอะไรอุ้ยผมโดนเรือท่านผู้ชม missile missile boat อะไรนี่ที่มันเข้ามาใหม่นี่ไอเรือลำนี้นี่เอาดิ เอาดิเรือแล้วไงอ่ะไม่สนน่ะเออ เออเอาดิ อ่าแตกไปดิเอ้ยมันเอาเรือใหม่มาเอาเรือลำใหม่มาโอ้ไม่เอาดิ battleship แล้วไงอ่ะไม่กลัวอยู่ดีอ่ะพี่มันโหดอยู่แล้ว นี่บินถอยหลังก็พลิ้ว คอปเตอร์อะไรว่าบินถอยหลังร้อยหกสิบ <laughs> บินถอยหลังไปรบก็ได้นะใช่ป่ะเราโหดเกินอ่ะเราเราจะไม่เดินหน้าใช่ไหม เราจะถอยหลังรบเอาเว้ย เอาดิมาดิต่อให้เลยเนี่ยเอาอะไรมาน่ะไอ้สิบสี่เหรอ นี่ถอยหลังยิงเลยเป็นไงล่ะเออพี่โหดหรือเปล่าพี่ถอยหลังยิงเลยแตก <laughs> เทอร์โลไบเหรอมานี่ดิเทอร์โลไบ ถอยยังถอยหลัง ถอยหลังยิงเลยเห็นเปล่า ไม่ต้องเดินหน้ายิงนะท่านผู้ชมเห็นไหม เรามันโหดอยู่แล้ว เดินหน้าดีกว่าลำบากอ้าวเรียบร้อยแตก เครื่องบินดำๆเนี่ย เอส ยู สี่สิบเจ็ด ใช่ป่ะใช่ป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ war plane war plane ในตำนาน war plane ในตำนาน ใช่ป่ะ บินไปไหนอะบินไปไหนมานี่ ล็อกเป้าทำไมอะฮะ ล็อกเป้าทำไมอะทำไมมันบิน slow เอามันลงเครื่องอะไรวะ โดดลงทำไมโดดลงเครื่องทำไมเรียบร้อย อันนี้ เอฟ สิบหก จะ spawn ไปไหนใครเขาให้เขาขับใครเขาให้ขับ จอดไว้ฐานดิ <laughs> เรียบร้อย ยิง carrier น่าจะแป๊บเดียวแตกเหมือนกันนะท่านผู้ชมดูดิ carrier ก็บางไปเลยนะท่านผู้ชมเห็นปะนี่ โคตรโหดเลยนี่อะไรนี่ เอฟ สิบสี่ อ่ะหรือเปล่าวะผมจำไม่ได้เครื่องบินมันหลายลำเกินไปไป ยิงไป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  มันยิงพลุอ่ะยิงพลุทำไมอ่ะยิงพลุทำไม ยิงพลุทำไม ไปไหนไปไหนไปไหน สวัสดี เอฟ สิบหก สวัสดี เอฟ สิบหก ไปไหนอ่ะวนกลับเลย <laughs> ไปไหน เอฟ สิบหก คุยกันก่อน ให้มันไม่เอาดีกว่าเอาเราเอาตัวนี้ดีกว่า ไปไหนอ่ะ บี สิบเจ็ด หรือเปล่าวะ เอาดิโอ้โห บี สิบเจ็ด บางเลยนะผู้ชม ไอ้แรงไม่แรงก็มาดูเอานะท่านผู้ชมนะโคตรโคตรแรงอะบอกเลยนะยิงแรงมาก อันนี้อะไรเนี่ยทำไมมาจอดหงายอะไรอยู่นี่อ่าเรียบร้อย <laughs> ยังมีคนอยู่ในนี้อีกเหรอนึกว่ามันออกไปแล้ว โอ้โหโคตรโหดเลยท่านผู้ชม โหดมาก โอ้โห Apache มันปรับให้โหดขนาดนี้เลยเหรอ มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับราคา หนึ่งพัน กว่า Robux นะท่านผู้ชม ก็ถือว่าโหดมันปรับได้โคตรโหดนะแต่มันมันสู้กับเครื่องบินรบได้แต่มันก็สูสีแหละท่านผู้ชมแต่มันก็โหดกว่าทุกลำนะอันนี้ผมคิดคิดว่านะ เพราะว่าอีกอย่าง missile มัน เขาเรียกว่าอะไร missile มันแรงด้วยนะ มันก็แรงระดับกลางๆเลยไม่แรงมากเท่าไหร่ แต่มันก็แรงแหละ นี่ยิงคาเรือเลย <laughs> ใครไม่รู้โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเครื่องบินคอปเตอร์ที่โหดที่สุดนะท่านผู้ชมนะไปเปรียบเทียบกับเครื่องบินเจ็ตมันก็ยังสูสีนะ แต่ที่ผมพูดไปต้นคลิปว่ามันโหดกว่ามันก็จริงนะท่านผู้ชม ถ้าเราถ้าเราพลิ้วนะผมจะบอกข้อดีของคอปเตอร์นะคอปเตอร์สามารถหยุดแล้วยิงได้นะประมาณนั้น ใช่ไหมพวกเครื่องบินรบอะไรต่างๆมันจะมันต้องบินตลอดเวลาใช่ปะ มันจะปรับทิศทางอะไรยากนะ เออนี่คือข้อเสียของเครื่องบินรบนะท่านผู้ชมมันมันจะปรับทิศทางเลี้ยวอะไรยากประมาณนั้นนะ แต่คอปเตอร์มันจะหมุนได้เลยเราอยู่กับที่เราสามารถหมุนแบบนี้ได้เลยได้เลย เพราะว่าพวกเครื่องบินเจ็ตนะมันจะปรับใหม่มันจะให้เราหมุนแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบตีวงกว้างมากนะท่านผู้ชมอันนี้แหละผมถึงถึงว่าเครื่องบินลำนี้มันโหดที่สุดโหดกว่าเครื่องบินเจ็ตอะไรประมาณนั้น โอเคนะ เฮ้ยอันนี้จะมาเก็บ airdrop เนี่ย